สวัสดีค่ะพี่ปาสุปลาทัมมานะคะ อันนี้เป็นทับทิมน่าจะพม่านะคะ เป็นบ่อจอห์นสันนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แต่นี้จะออกเฉดชมพูนะคะ อันนี้จะออกเฉดชมพู ไม่ค่อยสองสีนะคะ อันนี้เป็นงานชุบสามไม้นะลูกค้า ชุบสามไม้พร้อมคออยู่ที่1,450นะคะ อันนี้ประมาณสัก20กะรัตได้ เป็นงานชุบสามไม้นะคะ ชุบสามไม้พร้อมคอนะคะ1,450ปกติชิ้นนี้อย่างเดียวอยู่ที่1,450นะคะ อันนี้พร้อมคอนะคะ ทับทิมสวยมาก อยู่ที่1,450นะคะอ่ะวันนี้พี่ปาว่าจะมารีวิวงานแหวน <coughs> โอเค อันนี้เป็นโป่งคามนะคะ ประมาณสัก 70-80กะรัตได้นะ แล้วลายก็สวยไงนะคะ ลายก็สวย พอดีเข้าบล็อกแหวนนี้พอดีเลย <coughs> อันนี้ไซส์ประมาณ6 63 64 65นะ63 64 65นะคะ ลูกค้านะคะนี่นะคะ อันนี้ให้1,450นะคะ เพราะว่าใหญ่มากนะ ใหญ่มาก นี่ ขนาดพี่ปาพันแล้วนะ พัน ขนาดพี่ปาพันแบบพันแล้วก็อยู่ประมาณ60นะคะ ก็ประมาณ65นะลูกค้า ประมาณ65พันก็ยากยากนะ ไม่ได้พันง่ายๆนะพันยากยากอ่ะอันนี้นะคะ1,450นะคะอ่ะโป่งคามลายสวยนะคะ เห็นไหมคะเป็นนะเป็นชั้นเป็นธรรมชาติมากเป็นชั้นๆอะไรเงี้ยแหวนเนี่ยปกติเนาะนี่แหวนเงินนะคะแหวนเงิน เห็นไหมคะ อันนี้ประมาณสัก3-4กะรัตได้นะ3-4กะรัตนี่ต้องขาย3-4พันเลยนะลูกค้า3-4กะรัตขาย3-4พันแต่พี่ปาไม่มี <coughs> ทรงแบบนี้ใช่ไหมอันนี้พี่ปาให้1,450เนี่ยงานยังไม่ชุบนะ งานยังไม่ชุบนะลูกค้า อันนี้ให้1,450คือลดให้นะที่จริงต้องขาย2-3พันนะพลอยมันอะขาย2-3พันไม่ใช่แหวนนะคะพลอยอะ2-3พันแต่นี้เอามาลดให้ไซส์54นะ54ลูกค้าจะเอาไปลงใหม่ก็ได้นะเพจพี่ปาขึ้นเดือนนี้พี่ปาให้1,450นะคะ1,450 1,450พอดีมีสองวง อีกวงหนึ่งอ่ะเนี่ยค่ะอันนี้นะคะ มีสองวงนะคะ อันนี้ คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันสามารถที่จะ อันนี้ก็นี่นะคะ คือเขาสามารถที่จะปรับได้ไงแต่พี่ปาขี้เกียจปรับอันนี้เพราะแบบพี่ปานิ้วนางก็54 55 56ใส่ได้นะคะ นี่นะ มี2วงนะ คือเอาพลอยอะลูกค้าถ้าเราไปซื้อพลอยอย่างเงี้ยนะ ซื้อพลอยอย่างเงี้ยเม็ดหนึ่ง 2-3 พันนะอันนี้เราได้เรือนพร้อมพลอยว่างเมื่อไหร่เราค่อย เอาไปลงอะ เอาไปลงงานอะไรเงี้ย นี่พี่ปาขายพลอยนะคือขายต่ำกว่าทุนนะคะลูกค้า คือเอามาลดให้นะเอามาลดให้ อันนี้ประมาณสัก35กะรัตนะ35กะรัต อันนี้สตาร์เหลือบๆงานชุบผ้าไมคอนอันนี้ให้1,850นะคะ35กะรัตนะคะสีอ่อน อยู่ที่ 5% นะคะจากที่เราเห็นน่ะ อันนี้1,850อันนี้1,450พร้อมสร้อยอันนี้ไม่แถมสร้อยนะ ไม่แถมสร้อยนะคะ แต่จะ ไม่แถมสร้อยนะคะสร้อยมีจำหน่ายนะคะ เส้นหนึ่ง ก็อยู่ที่1,800เอ๊ะสร้อยเส้นหนึ่งอยู่ที่850นะจ๊ะ โอเค อันนี้สวยนะลูกค้าเนี่ย850ทับทิมเม็ดสวยมากแล้วก็ได้นี้ด้วยคือถ้ากับเราซื้อทับทิมเม็ดเนี้ย ในราคา850ทับทิมสวยนะทับทิมประมาณสัก10กะรัตได้12อ่ะ12กะรัตได้สวย850นะนี่น้ำสวยเลยนะ น้ำสวยนะอันนี้850อันนี้แหวน รุ่นนี้ ถ้าน้ำสวยกว่านี้ก็จะขายอยู่ที่ 2,500 นะลูกค้าแต่นี่น้ำเขาสีออกพาสเทลสี drop ลงมานิดหนึ่งอันนี้56 56นะ56 56อยู่ที่1,950 2,500พี่ปาขายหมดแล้วอันนี้ให้1,950นะคะ ประมาณ55 56นะคะ1,950นะคะอันนี้ล้อมเพชรนะคะ ล้อมเพชร ต่อไปวงนี้เป็นทับทิมพม่านะ อันนี้ไม่ค่อยตรงนิดหนึ่งนะคะปกติรุ่นนี้พี่ปาขาย 3,500 นะคะ อันนี้ปกติรุ่นนี้ขาย 3,500 พอดีมาดูไม่ตรงเนี่ยก็เลยต้องลดลูกให้ลูกค้านะคะมี ตอนนี้เหลือวงเดียวแล้วรุ่นนี้นะคะขายหมดแล้วรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 3,500 พี่ปาลดให้อยู่ที่ 2,500 นะคะอันนี้เอามาลดนะคะอันนี้เอามาลด สวยนะเป็นทับทิมพม่า ไซส์59ค่ะ59 59นี่นะ59นี่นะคะ รุ่นนี้พี่ปา ขายไปหมดละนะคะเหลือวงเดียวนะคะ 2,500 จาก 3,500 เหลือ 2,500 อันนี้ <coughs> ทับทิมประมาณ25กะรัตนะทับทิมใช้ได้แต่สีเขาจะซีดกว่าที่เห็นนะคะอันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมครอนแล้วเนาะ ให้ 1,850 นะวงนี้พี่ปาลงเองพี่ปาขายเฉพาะทับทิมนะ 1,850 แต่พี่ปาแถมเรือนให้61นะลูกค้าใช้ได้นะคะพี่ปาเลือกคัดพลอยของพี่ปาเองเลย ต้องรุ่นนี้พี่ปาต้องขาย 2,500 แต่นี่เอามาลดให้นะ นี่นะ หน้ามันจะ เย็นนิดนึงนะเพราะว่าต้องงัดพลอยเดิมออกก็เลยลดให้ลูกค้าอยู่ที่ 1,850 ถ้าหน้าแบบสวยๆพี่ปาก็จะขาย 2,500 นะ วงนี้นะลูกค้าดูนะอันนี้งานมาจะ10ปีแล้ว แล้วก็เอาไปชุบทองร้อยหนา5ไมครอนเมื่อก่อนจะขายวง 3,500 4,500 อะไรเงี้ย อันนี้ให้ 2,850 นะ ลดให้ 2,850 ไซส์54นะ สวย นี่นะ 2,850 หนา หนามากเลยลูกค้าหนาสวยคุ้ม 2,800 แค่เม็ดกลางก็คุ้มแล้วมีสไตล์นะ สตาร์แล้วก็ได้เม็ดข้างด้วยแล้วสีออกแบบพาสเทลสวย 2,850 <coughs> จี้ชิ้นนี้อยู่ที่ 1,850 นะคะ โชค 1,450 มาแล้วนะคะ 1,450 3เกลียวลดราคาอยู่ที่ 1,250 นะคะไม่ลดแล้วนะคะ นี่นะคะโชค3เกลียว 1,450 ลดเหลือ 1,250 นะคะไม่ชุบนะคะ เป็นโชคอิตาลีโอ้ใส่ไม่ได้อันนี้ต้องใส่สร้อย รุ่นนี้ต้องใส่สร้อยใส่โชคไม่ได้เพราะว่า เขาเล็ก อันนี้เขาเล็กเนี่ยค่ะอันนี้เขาเล็ก เนี่ยค่ะ ใส่โชค3เกลียวไม่ได้ต้องใส่แบบเป็นสร้อยคออะไรเงี้ย สร้อยคอก็ต้องเอาแบบ ทนๆหน่อยนะเพราะว่า <coughs> กลัวขาดเพราะว่าจี้เขาหนักไง จี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วนะ นี่นะ นี่นะ 1,850 เส้นเนี้ยถ้าเส้นนี้ 1,250 นะ คู่นี้พี่ปาให้ 2,500 นะ สวยมาก 2,500 นะ 1,850 บวก 1,250 เท่ากับ 3,000 น่ะ ลดให้เหลือ 2,500 นะจ๊ะ สวยนะ 2,500 ให้ลูกค้าดู นี่ให้ 2,500 นะคะ คู่นี้ 1,850 บวก 1,250 ก็จะประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะ คู่นี้ให้ 2,500 อันนี้เป็นงานเงินอิตาลีนะคะ อันนี้เป็นงานชุบทองร้อยหนา5ไม้เรียบร้อยละ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะรุ่นนี้ต้องใส่แบบใหญ่แบบเนี้ย เส้น 1,250 นะ รุ่นนี้สวย ลายสวยค่ะ 1,250 ลายสวยอยู่ แล้วก็มีเส้น 850 <coughs> แต่อันนี้จะใส่นี่ได้นะ อันนี้ก็จะใส่โชคได้นะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะใส่โชคได้ G 3,500 นะคะ ทับทิมประมาณ 35 กะรัตนะคะ 35 กะรัต 35 กะรัต ใส่โชคได้รุ่นนี้ เดี๋ยวพี่ปาใส่โชคให้ดู ใส่โชคก็สวย โชค 16 นิ้วนะ โชค 16 นิ้ว 1,450 ลดเหลือ 1,250 นะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาพร้อมโชคก็ได้ 4,500 นะคะ ลดไปอีก 250 นี่นะคะ ก็จะเป็นงานนี้ 3,500 บวกโชคเป็น 4,500 นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ <coughs> เป็นงานที่พี่ปา ก่อนหน้านี้เป็นไหมทองนะ จะบอกที่มาที่ไปเป็นไหมทอง แล้วเปลี่ยนเป็นทับทิมนะคะ ไหมทองเปลี่ยนเป็นทับทิม แล้วทับทิมเม็ดสวยด้วย ก็ประมาณ 64 63 64 นะ พอใส่อันเนี้ย ก็เหลือ 60 อันเนี้ย 63 64 รุ่นนี้พี่ปาต้องขาย 1,850 นะ 1,850 เพราะว่าชุบทองร้อยหนา 5 ไมครอนนะคะ เนี่ย 1,850 อันนี้ได้เต็มที่ 1,650 นะคะ รุ่นนี้ชุบทองร้อยละ ลูกค้าใส่ไปเลยค่ะ ไม่ดำแล้ว จำนำไม่ได้นะ ไม่ดำ จำนำไม่ได้ ให้ 1,650 นะคะ อันนี้สวยมาก <coughs> อันนี้สวยมากไซส์57นะลูกค้าไซส์57หมดแล้ว อันนี้รุ่นนี้ 2,000 นะคะ 2,000 จาก 2,500 เหลือ 2,000 นะ อันนี้สตาร์ชัดนะลูกค้าดู สตาร์ชัดนะคะอันนี้สตาร์ชัดนะคะ รุ่นนี้จะ มีหลายสตาร์เลย 2,500 นะ 2,500 2,500 ถ้าลดพี่ปาจะไม่มีของแถมให้นะให้เต็มที่ 1,950 นะคะ ถ้าลดไม่มีของแถมให้นะคะรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 อันนี้พี่ปาลดให้ไซส์58นะ 1,950 เพราะว่า เขา <coughs> ไม่นูนเยอะถ้าเขานูนเนี่ยเห็นนะสวยนะ เนี่ย 1,950 นะ เดี๋ยวมันจะหลงอันนี้งาน3ไมล์นะลูกค้า3ไมล์สตาร์ชัดดูนะ แต่ถ้าพี่ปาชุบ5อยู่ที่ 1,250 นะอันนี้พี่ปาชุบ3ให้850สวยนะคะลูกค้าเนี่ยสวยนะ850อันนี้ชุบ3ไมล์นะ จำได้ อันนี้เป็นงาน อันนี้ 1,850 นะรุ่นนี้ อันนี้ชุบ5ไมครอนนะคะไซส์59สวย สีแบบฉ่ำๆช้ำๆฉ่ำๆนี่ นะ1,850 วงนี้สวยมากลูกค้าดูทับทิมนะ อันนี้รุ่นนี้ต้องขาย 2,500 นะพี่ปาลดให้เหลือ 1,950 นะคะ58แต่เขาใส่แล้วคมนิดหนึ่งนะแต่ว่าใส่ไปเดี๋ยวก็หาย58แต่ใส่56ได้นะ เพราะเป็นแบบปอกมีดอ่ะ เนี่ยใส่56ได้เห็นนะ นี่ให้ 1,950 นะ คมนิดหนึ่งนะคมนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้บาดนิ้วนะคะคมนิดหนึ่งแต่ใส่ก็โอเคก็สบายนิ้ว อันนี้สตาร์นะคะสตาร์แล้วก็สีออกพาสเทลหน่อยอันนี้ให้ 1,850 นะคะ แต่ถ้าสีออกบานเย็นพี่ปาขายอยู่ 2,500 นะคะขายหมดแล้ว อันนี้ประมาณ55นะคะ55อันนี้ให้ 1,850 ลูกค้าบอกไซส์บอกราคาพี่ปาด้วยแล้วก็แคปภาพนะคะถ้าไม่แคปภาพคืองานเยอะไง งานเยอะมาก งานเยอะจริงๆแบบไม่ได้เยอะเล่นๆนะ แบบถ้าไม่แคปภาพจะมองไม่ออก อันนี้สีแบบอันนี้ชุบ5ไม้นะสีแบบตุ่นๆหน่อยอันนี้ให้950นะ สีออกตุ่นๆหน่อยชุบทองร้อยหนา5ไม้แล้วนะไซส์ประมาณ55นะ สตาร์ชัดนะ950นะคะถ้าสีตุ่นๆแบบนี้พี่ปาจะขาย950เนี่ยนี่นะคะสวยชุบ5แล้ววงนี้ชุบ5แล้ว วงนี้สวยมากลูกค้า นี่สตาร์ชัดเห็นไหม อันนี้ให้ 1,250 นะ สตาร์ชัดไม่ผิดหวังเลย อันนี้ 1,250 ใส่56นะ สตาร์ชัดมากเลยเนี่ย นี่เห็นนะสตาร์แบบชัดอะ เชียร์เลยสวยสวย1,250อันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ให้950นะ ใช้ได้สีแบบหวานๆหน่อย57ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วไม่มีใครชุบให้หรอกนอกจากชุบ3อะได้แต่ชุบ5น้อยอันนี้ให้950นะ950สวยเชียร์เลยนะคะ นี่นะ รุ่นนี้ให้1,850สวย สวยทุกวงเลย57 57นะ สวยทุกวงเลย1,850 57นะเชียร์เลยสวย เพิ่มอีกนิดหน่อยคุณได้ของดีอย่างสวยเลยลูกค้า อันนี้พี่ปามาลดนะ อันนี้ต้องขาย850เอามาลดเหลือ650นะ พี่ปาลงพลอยเอง แล้วเอาไปชุบทองร้อยหนา5ไมครอนค่าชุบก็เหยียบพันแล้วลูกค้าอันนี้เอามาลดให้ใส่57นะชุบทองร้อยละ57ชุบทองร้อยละสวยนะบอกให้เรียบๆใครชอบเรียบๆ650เองอันนี้พี่ปาขายขาดทุนนะคะลูกค้า นะคะพี่ปาขายขาดทุนนะ สวย650อันนี้รุ่นนี้ลดให้นะ รุ่นนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมครอนแล้วนะ ให้850รุ่นนี้ อันนี้ไม่แน่ใจซิตรินน่าจะซิตรินนะอันนี้ทับทิมนะคะอันนี้ให้850นี่นะชุบทองร้อยหนา5ไมละมีวงเดียวนะ อันนี้แบบ ทับทิมแบบว่าแต่ชุบทองร้อยหนา5ไมแล้วนะอันนี้56 56อันนี้ทองร้อยหนา5ไม56นะให้850เพราะพี่ปาดูพลอยด้วยนะคะไม่ใช่แต่ชุบอย่างเดียวดูพลอยว่า สมเหตุสมผลไหมที่ลูกค้ารับไป850สมเหตุสมผลนะลูกค้า อันนี้สตาร์ชัดนะคะสตาร์ชัด วงนี้1,250นะคะสตาร์ชัด อันนี้56นะ56 56สตาร์ชัด วงนี้ปรับตั้งหลายรอบเนี่ยนี่นะ เนี่ย1,250นะสตาร์ชัด วงนี้ก็สวยนะสีน้ำแดงๆหน่อย วงนี้ให้1,450นะสวย คือจาก1,650นะลดเหลือ1,450ชุบทองร้อยหนา5ไมล์61นะลูกค้า61พี่ปาให้1,450วงนี้61นะคะเพราะว่าเขาทับทิมเขาเล็กกว่าพวกนี้1,850ใช่ไหม อันนี้เขาจะเล็กกว่าไงเห็นนะอันนี้ให้1,450นะคะ รุ่นนี้1,850 อันนี้ก็60นะคะช่วงนี้แหวนผู้ชายมาเยอะแต่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะผู้หญิงก็ใส่ได้นี่นะ60 1,850นะคะ แก้วขนเหล็กนะคะ850ชุบทองร้อยหนา5ไมครอนละ ไซส์58ค่ะ58อันนี้ลดนะคะลูกค้าดูนะคะลูกค้าฟังพี่ปานะคะพี่ปาลดเพราะอะไร1เตยไม่มีนะ เตยไม่มีนะ เตยไม่มีเท่ากับพี่ปาคือถ้าไม่ขายก็ทิ้ง ตรงมาคีนี้ลดไป หายไปเม็ดหนึ่งเดี๋ยวพี่ปาจะใส่เพชรให้นะพี่ปามีเพชรอยู่ ตรงเนี้ยช่องเนี้ยพี่ปาเอาพลอยที่จริงพี่ปาต้องเก็บอะไรไว้ใช้ได้อันเนี้ย แต่เห็นมีลูกค้าถามมาไงก็เลยอ่ะ อันนี้เป็นไพลินนะ อันนี้ให้350เพราะว่าเตยหักหมดละเห็นไหมคะเตยหักหมดละ แต่ใส่ได้นะอันนี้ให้350นะคะ350ไซส์มีลูกค้าโทรมา ไซส์54ถ้ามีการโทรมาแล้วพี่ปาไม่รับคือพี่ปา ไลฟ์อยู่ นะคะ ไลฟ์อยู่อันนี้กี่นาทีละ จี้อันนี้เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะคะอันนี้พี่ปาให้450นะ450นะคะ เรืองแสงหมดละเหลือชิ้นเดียวนะคะ450ถ้าลูกค้าจะเอาคอด้วยคอ15นะให้650ถ้าเอาคอด้วยนะคิด650ความยาว15 15ถ้าความยาวความยาว16นะคะ ความยาว16ให้650บาทนะคะพร้อมคอ นี่20นาทีละ โอเคเนี่ยอย่างเงี้ยทับทิมพม่าบ่อจอห์นสันอันนี้ 2,500 นะ53 53อย่างนี้แล้วก็ทำเตยใหม่ สวยนะคะ สวยงานสวยนะ นี่นะคะ53 2,500ใส่ ล้างถ้วยล้างชามได้หมดเพราะว่าทำเตยให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวมีลูกค้าไลน์มา